เรามาดู หมูป่าครับ พอดีมี ชาวบ้าน อยู่ใกล้ๆนี้ ได้ซื้อหมูป่าตัวเมียมา ซึ่งเป็นหมูป่าที่ท้องแล้วนะฮะ2 ตัว ตัวนี้คลอดลูกแล้วครับอีกตัวนี้กำลังท้องแก่มากเลย แต่ดูอาการแล้วท้องโยมากนะฮะ เหมือนใกล้จะคลอดแล้วล่ะครับตัวนี้คลอดมาแล้ว ดูน่ารักน่าเอ็นดูเชียวนะครับ เป็นหมูป่าที่เชื่องมากตัวไม่ใหญ่มากครับ ตัวนี้จะเชื่องมากแล้วก็ชอบเล่นกับคน เป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับเป็นหมูป่าที่ผสมมาแล้ว แล้วก็ เขาซื้อมาแล้วก็ เพื่อที่จะให้มันมาคลอดในคอก ทำคอกสองคอกแยกคอกกันอยู่นะครับเดี๋ยวตัวนี้คลอดเสร็จก็ ตัวนั้นก็คลอดต่อดูลูกครับนะดูน่ารักเชียว นะครับเป็นพันธุ์หมูป่า ตัวนี้อยู่ที่ตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับที่ ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูในตอนนี้ มา สอบถามดูนะครับว่าเลี้ยงยากไหมเผื่อมีความสนใจอยาก จะเลี้ยงกับเขาบ้างก็เลยแวะเวียน มาดูครับว่าการเลี้ยงการให้อาหารเป็นอย่างไรการดูแลเป็นอย่างไร แต่เจ้าของเขาบอกว่าหมูป่าเนี่ย จะไม่ชอบกินหยวกกล้วยที่ต้มนะครับ แต่จะชอบกิน หยวกกล้วยสดๆ ตัดเป็นท่อนแล้วโยนให้กินเลย ก็จะกินแต่ถ้าต้มใส่กับรำแล้วก็จะ ไม่ชอบกินนะครับ ดูกำลังให้ลูก ดูดนมนะฮะน่ารักน่าเอ็นดูครับนำคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมกับสีสันไทยบ้านครับ